ป๊าดนี่ครับต้มไก่สองตัวใหญ่เลยครับนี่ หมอใหญ่เลยครับผม พูดนะครับผมอืมเดี๋ยวเราเบิ่งครับผม ไก่บ้านพร้อมนี่ครับตอนนี้เขากำลังใส่เบ็ดไว้อยู่เดี๋ยวไอ้เพิ่นสิพาไปยามอยู่ เดินนะครับเดินตอนไปยามนะโอเคครับผมเดี๋ยวจะไปยามเบ็ดกันนะครับผม แหมรอเบิ่ง ไปด้วยไหมครับนี่ โอเค
ใส่เบ็ดปลาไหลไว้
โอ้เนาะครับเนาะ เอาเราเบิ่งว่าบรรยากาศทางนี้มันสิอุดมสมบูรณ์ขนาดใด
มักเห็ดซื่อเอาแต่สิได้บ่ได้
สุด อ่ะอีกวงครับอีกวงครับนี่สุดยอดเลย จากกับ พี่กล้วยคาราโอเกะนะครับนี่ของแท้เลย
ตอนนี้คืออยู่ในช่วงยามแลงแล้ว
ครับผมตอนนี้แรงแล้ว เดี๋ยวจะไปยามเบ็ดให้เบิ่งครับตอนนี้เขา
เมื่อแรงยามเบ็ดครับ
โอเคเดี๋ยวไอไปน้ำยามยามเบ็ด
ตกน้ำบ่เกี่ยวกันนะครับ
ผมมีปัญหามีปัญหา มีทุกสีครับอยู่นี่สุดยอด กำลังกีปูครับอยู่นี่เอาจะไปซิมกันครับ
จี
ยังไงก็ต้องนี่ครับขอบคุณพี่มนต์ได้หลายครับวันนี้นี่ครับเจ้าของพื้นที่ครับผม เบส
มิวสิกอุดรธานี
โอ้ยไก่บ้านพร้อม
เดี๋ยวบอกยังครับไกลบ้าน
ไก่หยังครับ
ไกลวัดครับ
ไก่บ้านบ่ อืมแซ่บมาก แล้วถามพ่ออยู่พ่อว่าจะเอาใบมอนมาใส่อยู่ใส่ใบมอนอยู่ไหนครับโอ้นี่ดีครับผม
หายากอยากได้มานิดเดียว
อืม
มันถึงแค่มันอึด
โอ้มะขามมันมะขามดิบพร้อมนี่นะครับที่เด็ดเลยมันสีน้ำเป็นแบบขุ่นๆนี่แหละครับผม
ใบมะขามอ่อน
ขามอ่อนพร้อมมะขามดิบพร้อม อันนี้ไตอุ้ย ว่างเลยนี่ ระยงระยางนิดหน่อยนะครับผม
นะ บ่พอตัวเลย
ป๋าไม่รู้สิไหมเด็ดมากเดี๋ยวจะไปยามเบ็ดพร้อมครับนิดหน่อย จำแก้วไปที่นี่
โอ้ดี
ผมรับรองมาเจอทุกหลังครับใช่ไหมฮัน
เป็นยังครับ
งู
ปลาไหลบ่
ใช่ทุกหลัง
วันนี้ครับผมก็มีความสุขมากครับวันนี้ครับ
เร็วๆมาจิ้มก่อน มาคำหนึ่งคำหนึ่งคำหนึ่ง
โอ้
เร็วๆแซ่บมาก
มึงมา
เร็ว
ก่อนครับเอาน้องไส้ก่อนเลยเนี่ย
ตั้งไอายเพิ่นเนี่ยเอาร้อนๆเอาร้อนๆเพิ่น
บอกจอดมึงกูสองคนหนึ่งกูต้องทำกันหรอก
ตักบอลเลย
เพิ่นงอนได้อยู่นี่เพิ่นงอนได้อยู่
พอหรอก
อามเป่า
เออกูพอหรอก
เดี๋ยวนะขอขออีกคำก่อนครับผมอู้แซ่บอีหลีอ่ะไก่บ้านแบบ
พี่กับน้องคู่นี้เป็นอย่างเงี้ย
บ่อบางไงครับเพิ่มไปทาย
ตามความจริงมีพี่สามคนนะผมตอนนั้นจริงๆนะ พี่พี่มน บักจอนแล้วก็บักมิว
เด็ดมากผมบอกเลย
คือ อยู่ที่ชีวิตแต่ละวันครับผม คือชีวิตผมผมอยู่
แสบมาก
ไม่มี คือเอาจริงๆนะคือไม่มีรูรูหราเหมือนชาวบ้านเขาเราอยู่กันอย่างเงี้ยครับพี่น้องอยู่กันครับ ไม่พออยู่ก็ช่างแม่งแค่นั้นแหละ
สุดยอด
รู้แค่ว่าเรารักกันแค่นั้นพอครับใช่ไหมจ๊ะครับ
แซ่บเลยครับผม
พูดไหม พี่มนต์เหมือนกันอ่า
เออ
พี่มนต์กับผมอยู่ด้วยกันมาคือช่างแม่งเขา
ใบมอน
เสียกันเลย
พี่มนต์ที่ผมว่าช่างช่างแม่ง
มาดินั่น
ยก ยกถ้วยสูตรน้ำมึง
คือว่าเสีย โอ้ยตัวกันแล้วจอเนาะ
ตายมีคนกินน้ำมันบ่เนี่ย
ที่เด็ดหน่อไม้แล้วก็เจียวกินกับต้มไก่นี่สุดยอดเลยครับผม เดี๋ยวสิลองหน่อไม้แม่ครับหน่อไม้พี่ พี่มนต์อยู่นี่ครับผมสุดยอดเลย
พี่กู ไม่ใช่เลย
จำนี่ก็สุดยอดแล้วครับ
ผมบอกเลยว่าผมเคารพพี่เจ้าคนนี้มากนะ
มาครับเมนูเราไปเรื่อยๆครับผม
ไอ้อยากดู
ตอนนี้หมูย่าง
ประตูเข้าหัวใจไม่ได้
อันนี้เผือกแห้งแซ่บด้วยครับนี่ครับ
ว่าแต่บ้าน
เดี๋ยวสิลองไปลองกันเบิ่งครับ
บอกให้รู้
หอนๆเลย ถ้ามันบ่สุกมันสิคันคอเลยครับผมสิคันคอมากเลยนะ มันเป็นเมนูโปรดของผมชอบมาก สมัยโบราณนี่กินได้ซ้ำนี่กันแล้วแล้วครับผม อืมแซ่บมาก
ฝีมือนี้แม่น
มันนี่มาเป็นมือ
มีไม่ขาด
มือสำคัญเลยครับผม
เอาเค้กขนมปัง ขาดแล้วเหรอด่วนเนาะ
อาร์ตค่ะ
มี
พอดีเป็นวันดีครับผมวันนี้
ปักบ่ปักบ่นี่
มักดิ
คุณแม่ใครครับเป็นวันเกิดใครคะนี่
มันเกิดใคร
วันเกิดคุณแม่ค่ะ
แม่ชื่ออะไรคะ
แม่ชื่อลี่ค่ะ
แมรี่พ่อล่ะคะ
ชื่อมน
พ่อมนค่ะ
พ่อมนจะเซอร์ไพรส์ วันเกิดแม่นะครับวันนี้พอดีได้มาเที่ยวเล่นน้ำพอดีเลย แม่อยู่ไสตอนนี้
แม่นั่งอยู่
คือปักหลายดอกเลย
อ๋อ
เอาปักอันละอันนะ
แม่อายุเท่าไหร่แล้วคะ
แม่อายุเท่าไหร่
สามสิบห้า
สามสิบ
เท่าไหร่
อืม
หกหรือห้า
สามสิบห้า
ห้า
โอเคนี่ครับ
พ่อเท่าไหร่แล้ว
สี่สิบ
สี่สิบ
อ๋อนี่ครับ พี่มนต์ครับผม สุดยอด
หนูเท่าไหร่แล้ว
เบสมิวสิกนะครับอุดรธานีนะครับ
เก้าหรือสิบเออ
หนูเก้าหรือสิบ
ลูกสาว
เอาที่จุด
อะไรพี่
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ขอพี่ชายกับพี่สาวมีความสุขตลอดไป ขอพี่สาวกับพี่สาวมีความทุกข์โอ้ไม่มีความทุกข์เฮียนะ มึงพูดไป ขอมีความสุขตลอดไปครับผมพี่น้องครับ ต่อไปก็คือความความความมึง
เป็นการเป็นงานเป็นการเป็นงาน ไร้สาระครับ
อ่านะครับก็นะครับถือว่าวันนี้เป็นวันดีนะครับ เป็นวันเกิดของพี่ลี่นะครับอ่าก็ขอให้นะครับ ขอให้มีอ่าสุขภาพแข็งแรงนะครับร่ำรวยเงินทองนะครับอ่าร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ มี ผัวอ่าน้อยเป็นหมื่นนะครับ
ไม่ไรเนี่ย
นะครับเดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวขอให้ อ่า พี่มนเป็นคน อวยพรดีกว่าเอาว่านะครับ
ให้พี่มาพอพอครับผม โอ้ happy birthday ให้พี่พี่ชายกูดีกว่า
จริงๆเราไม่ได้บอกเขาล่วงหน้านะครับ
ไม่ได้บอกไม่ได้บอกครับ
คือจริงๆแล้ววันเกิดเขาจะตรงกับวันที่หก
ครับพรุ่งนี้
กันยาพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
แต่ว่าเรา คือเราพร้อมกันวันนี้ ก็เลยนัดกันมาวันนี้ ก็ไม่ได้บอกล่วงหน้าจริงๆว่าจะจัดการวันเกิดให้แบบนี้นะครับ
ครับ
ก็ ไม่มีอะไรละ ไม่อะไรสัว
ไม่สอนแล้ว
โอ้มันคือจังเปียกหลายแต่ละมอน
เอาเลย
คือไม่มี
ไม่เก่า
ไม่มีอะไรมากนะครับบอกว่ารักมากนะครับ รักมากรักที่สุด
Happy birthday
แก้ม
หอมก่อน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 
หอมก่อน
เอาไหม Happy birthday
To you
เอาเอามันมาใส่บังเลย จนนะครับคิดสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับ
พี่แล้วให้คนแรกเลย
ทุกอย่าง
ขอบคุณครับขอบคุณมากเลยนะครับ
นะครับ ก็ วันนี้ทีมงานล็อกสมปกกล้วยมิวสิกไม่มีอะไรนะครับ มีแต่ อ่ะเอาได้ยินข่าวว่ามือกลองจากน้ำฝนวิภาดานะครับหมอลำน้ำฝนวิภาดาสำนักงานใหญ่นะครับ สุดยอดทีมงานหมอลำจากอำเภอกุมภาวาปีมาด้วยวันนี้นะครับ อ่าวันนี้ส่งตัวแทนคืออาจารย์ต้นนะครับ อาจารย์ต้นนะครับ เอามาด้วยกันนะครับ วันนี้ครับถือว่าเป็น อ่าร่วมงานฉลองวันเกิดนะครับ ก็
ชิมชิมไหม
วันนี้เรามีนะครับพี่ชายจาก
เอาก็ได้เลย
อ่า
แล้วไป อืมเดี๋ยวไหน แซ่บมาก
แซ่บครับแซ่บแซ่บแซ่บตามราคาครับ
วันนี้เรามีจากพี่ชายจาก เมืองเลยมา
ก่อนเลยข้างบนข้างบนเป็น
นะครับ ถือว่าเป็นอ่า
เอาไป
พี่ชายสุดที่รัก นะครับ จากเมืองเลยนะครับ
ไม่ดีไม่ดีไม่ชอบ
เรามายืนนี่เนี่ยคนชิงสกายแล้วลงเลยนะว่าเป็นได้แล้วมีอีกแล้ว
นี่ทางนี้แห้งวันครับผมทางนี้สุดยอดครับผม
ได้ได้แจ๋ว เจ๋มา
อุ้ยอ๋อยิ่งไม่อยากเข้าเฟรม
บัง ให้สมคำว่า สิทธิ์หลวงพ่อรวย ฝากใจโซโซให้วัดตะโก ช่วยดลบันดาล
นะครับ ตอนนี้มีกี้หอยนะครับผม อืมน่ากินมากเลย ที่แรกว่าสิก้อย แต่ก้อยกันมารอบแรกแล้ว ครับแกะกันไปเรื่อยๆนะครับผม อันนี้น้องน้องออยครับน้องออย ร้องเพลงม่วนมากเลยเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวเราเบิ่งอีกเมนูหนึ่งครับผม พริกแห้งแล้วก็กระเทียมพริกสดครับผมสูตร Luk Esan ต้องครบ
เอาตะไคร้ข้าวคั่วเอา
เดี๋ยวจัดให้พี่มนต์แบบนี่ครับ
กระเทียมพวกนี้มักมวนเนี่ยเนาะ
<laughs> เป็นไงครับ
ตามก็ไปเต้นรถ
มันเต้น <laughs>
คนละคนละอย่างเลย
ติ
เอาลองมึงเมนูมั่วๆมื้อนี้จัดให้
กันนี้มันเต้นกันนี้มันเต้นจังซี่
จัดให้ทีมงานเบส
อิหยังก็ตามกันเต้นมวนรถ
มิวสิก
ผัดผัดกะเพรารวมมิตรใส่เบิดครับ
โอเคครับผม ขอบคุณที่ได้มาเยี่ยมยามกันฮู้จักกันครับผม
บ่ว่าจะเป็นข้าวคั่วหัวจิงไข่ข่าอ่อน
ยังหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
หน่อไม้เอ่อยอดไผ่
รอเบิ่งครับรอเบิ่ง ตำกระเทียมก่อน
ยอดไผ่ยอด
โอ้ยยอดไผ่เขากินนี่แต่มีแพนด้าส่วนละมากินยอดไผ่นะ
เมาหมา
ยอดไผ่ใบบักม่วงใบบักขามหมู่นี่ใบบักนาวหมู่นี่
ยังบ่ได้จมยังมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันบ่มีแนวกันกระเด็น
ดีนะ
เนี่ย
มันอันเดียวกันอยู่ ใครอยู่ดอกครับตาสะดาใช้หลายรถ
อ๋อโอเคครับผม
โอ้ใจ
ใส่หลายๆรถเพราะเป็นหยังตะมาเขาไอ้ก็ใส่อันนี้
<laughs> ว้าว
อืมมา
มันจังว่ากระเด็นครับมันจังว่ากระเด็น
แม่นบ่แม่นก็เบิ่งรถครับ
ไอ้จอน
<laughs> ไปเครื่องนึงแล้ว ผมผมกำลังจะตามหลังไป
มาเขากัน
โอเคครับผมเอารอบเบิ่ง
แต่พัดแต่พัดมาอยู่นี่ผมก็ไปเครื่องนึงแล้ว
เราตั้งซื้อให้ผมนะตั้งซื้อให้ผมนะผมจะผัดแบบกะเพรารวมแบบนี้แล้วก็ใส่เส้นแบบนี้
หลาย
เมนูหยังครับ
กะเพราร่วมผัดใส่เส้นพร้อม
อ่า
หลายหลายอย่างครับแม่นเบิดครับอยู่นี่แม่นเบิดไข่เคยบักนาวมื้อนี้ครับมีดเมือดมือ
แมนเบิดเลยเต็มเลยนี่เออ
เหยียบมือมีดก็ใส่ สาธุบ่ขาจะสดถึงมีด ถ้าบ่ขาสดถึงอีหลีก็สดถึงเส้นเด้อ
เดี๋ยวได้ซิม เดี๋ยวนี้ครับมาหาไอายแล้วเดี๋ยวเจอเมนูนี้
แม่น อันอัน อันอันว่างอยู่นี่ใส่ถอดใส่เบิดครับผัดใส่เบิดแม่น
เจอเมนูโหดอยู่แล้วผม
แบบโคกมื้อนี่ครับโคกเอาก็ใส่ใส่นี่ครับตามได้แล้วใส่ครับ
โอ้บ่ขาจะสดถึงโคกเด้อ
โอเค
เวียดกับใส่
แม่เอ้ย
เอาตามละเอียดก่อนตามละเอียด
ของบ่ขาแฮงบ่ดี เฮ็ดเป็นบ่
เออเสียผมรถนั่นเห็นไหม
นะครับ
โคตรชอบ
หอมเลย
โอเค เดี๋ยวเขาถึงเวลาเห็ดกับเขาเมนูแบบสุดท้ายครับผม
เบิดเลยบาดนี้
ขี่เมาต้องเจอกับเมนูขี่เมาผมเดี๋ยวเห็ดเมนูขี่เมา
แม่มันนี่ ว่าเบิดเบิดเลยเนี่ย
ขี้โม่
เบิดแล้ว
น้องน้องจอนเจอแล้ว
ให้กำลังใจครับเอาเลยครับ
โอเคครับผมจัดเลย
ตาทะครับตาทะ
กระทะอยู่ไหนครับ
ไอ้จอนไม่รู้ขี้โม่เป็นยังไง
เอา
พวกนั้นเมื่อกี้หอยพวกเกี่ยวกับเฮาดอกกระทะกระเทือไปถามเพิ่นหยังดูนี่
โอ้ยคุยเขาดิ
กระทะมาแล้วผิดทาง
เอาบ่บ่มีคนทวงนะครับ ทวงแล้ว
พวกเฮ็ดหยัง มันมาซัวปานนั้นเนาะ
โอ้ยเนาะ อันจังสีเฮาไปแต่
โอ้ยไปไหนไหน
อันซื้อไว้ได้เฮาไปดูไหม
ฮะ
เฮา
มาครับที่นี่ตามด้วยหมูสับ
ขวอยู่งานดูไหม
โอ้ยกระทะไฟฟ้าโลด
โอ้ยก็จะไปยากน้ำไฟบ่พอนี่ล่ะไปงานเลยก็ได้
รับรองเมนูสุดท้ายแบบ
เอากระทะไฟฟ้าไปยังไปยากแม่ค้าขายปลาหมึกอยู่
ไฟฟ้าไฟฟ้ามันไม่ผ้า
เอาไปเอากระทะไฟฟ้าไปก็ยังไปยากแม่ค้าปลาหมึกอยู่
ไฟเบา ไฟเบา ไฟเบากระทะไฟฟ้าเบาทองทองดู
ใจเย็น ตาแดงแล้วนะ
ฮะ นี่เหรอ
ฟังก่อนว่าเลย
อุ้ยปานนั้นใจ
บ้าเปล่า
อันอุ้ยผมเก็บไว้แม่
ฝ่ามือเลย
มาพี่พี่มา
ว่าหันแม่ ผมไทยนี่ไอ้ ผมไทยเลยดินี่ ของมันนี่ปัดเด็กนี่สุดยอดนี่
รอดนี่แหละเก่งน้ำหมูรอดเดียวเดียวเนี่ย
กินเทียนเนี่ย
สามไข่คือมีสองไข่วะเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปเอาไปไข่หนึ่ง เอาไปใส่ข้าวจี
ว้ายผู้ใดมีสามไข่ผมพาไปออกโทษทัศน์ตอนแล้ว
คนนี้เอาไปให้
มีสามไข่ผมพาไปออกโทษทัศน์จีรีบอกสิจ้ะผมจะเอานี่เราอ้อมพาดูไข่หำสามไข่หำนี่เรา
เราลงนี่
ไอ้ที่มึงเบ้าน่ะมันไปเข้าฟิล์มเพิ่นเด้อ
นั่นละ
นี่ที่เด็ดครับผม
ผัดขี้เมาแหม
ขี้เมาตรงนี้หรอ
เออกันพัดชีเมากันเห็นเมาตะปูผัดเด้อผู้เสียจะเมา
เมากันนะมันต้องผัดขี้เมาหาดไปน้ำเขียนน้ำคายไปแล้วย่ำไป
เราไม่ครับผมครบหมดเลย
ว่าว่าว่าจะไปหอดยังแต่ใบกระเพราสองใบ
มีหมึกแล้วก็มีกุ้งครับผมมีหมูสับ
มือหมึกกุ้ง
รับรองครับผมเด็ด
พอจะไปหอด พอจะไปหอดโต๊ะผู้สั่งก็เลยถามมาเอ้าผัดไปไหนหมดเลยนะเอาฟังแต่ว่าผัดขี้เมามาเสียไปขี้เมาเสีย
นั่นเลยเหรอเนี่ย สุก
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
จะเกาเขาตุ่มเสียนควันไว้
หมอเขาใส่แบบนี้เลยครับ
ใส่ก้อนหมู
รับรองเด็ดเมนูนี้ครับผมว่าครับว่าอย่างเอาจริงก็ได้ครับ
คนละสูตรเจียบนรวด
อ๋อ
เพิ่นระดับจบเชฟมากพวกนี้ครับนี่
ไปที่กาก็ซับสไครต์
ระดับภาคพวกนี้ครับนี่
สับตะไคร้เลย
ที่เด็ดครับผมบอกเลย
สับ
เบิ้งแน่เบิ้งแน่เบิ้งทางคุณนะ
หอดข้าว
มันมาแมนทูบ
น้องมิวน้องมิวครับน้องมิว
เอาไว้เอาไว้เอาไว้
สุดยอดเต็มที่ครับผม
ทูบบ่นั่น
เบิดเลย
โอเค
เพี้ยนน้ำเก่าแล้ว
เดี๋ยวรอเบิ้งรอเบิ้ง
อธิษฐาน
เอาน้ำขอน้ำนะ
ไอ้อธิษฐานแล้วมันในก้อนที่ปักเนี่ย
น้ำน้ำน้ำ
เอาคือเถียงมาแล้ว
ขอน้ำขอน้ำนะครับ
น้ำแม่น้ำเทไม่ได้กินไปหรอก ผมไม่ไม่หยิกหรอก
ไหลมาเอาใส่
อย่าใส่เบิดเด้อ
เลยเลย ลง
บอกมันเนี่ยมันยังซื้ออยู่
บอก
บอกมันเนี่ยมันยังคนซื้ออยู่บอกมันเถียกเถียกมันเถียกจนเบิดเลย
คือว่าเอาน้ำจนก็ช่วงฟ้าเลยนะ
เออ
อาหยอกการมันยินว่าได้กินดี
เอาไปเลย
เอาอีกเอาอีก
โอ้ย เมื่อย
ไปเรื่อยไปเรื่อย
เด็กมากเสียบเค้ก
บอกเด้อ ไม่บ่พอแล้วบ่
เอาอีกเอาอีก
หน้าแดง
เทลงไปเลยเทลงไป
ครับ
มันก็มาจากเถียงรักษาก่อนจะคืนนี่เนาะ
เทลงไปอีกเทลงไปอีกเทลงไปอีก
ว่าเนี่ยมาสัวกันเถียงรักษาก่อน
โอเค
เออได้แล้วบัด มองงแต่ว่าเสียมันสุกสาบเด้อใส่ที่ไหน
รับรองเต็มที่ครับมาที่นี้
อันไหนนะมันสุกสาก็ยังใส่กวนมูเลยเด้อ
ครับผม
กุกกระได
โอเคครับปิดฝาปิดฝา
ฝาฝา
ฝาอยู่ใส่
ฝา
มึงเสี่ยวมาหยัง โอ้
ทูบ
เบิดประทีนี้
ทูบด้วยนั่น
เขาถูกแกล้งแล้วนะ
ทูบตาย
เอาฝามันอยู่ใส่จอน
โอเคครับอ่าเดี๋ยวให้เสียมิวซิมก่อนหมูเลย
คือโนจงจงจงรับรู้ว่าพี่รู้เรื่องแล้ว
ยับเข้ามายับเข้ามาครับ
แล้วก็พี่เข้าใจแล้ว โอเคได้ทำงานต่อไป
โอเคครับโอเค
พี่เป็นเจ้าภาพ
มันคือจังอัน สปาเกตตีในเซเว่นเลยมันสิมีถั่วพร้อมแบบ
ปิดอันนี้หรือยังเก็บฮาร์ดล็อกเนี่ย
มันยังสดใสมากเลยตอนนี้นะปรุงรสครับตอนนี้ยัง
จอน
แล้ว
ไม่ปรุงรสด้วยนี่
ไม่ยังขึ้นสปาเกตตี้ครับ
ครับผม
อ่า บ้านห้องกับข้าวปุ้นได้
เขาใส่ซอสซอสพริกปีปู
ฮะ
ข้าวปุ้นบ้านห้องข้าวปุ้น
ลงไป
ขอปุ้นเลี้ยง
นี่ครับ
นั่นเห็นบ่เพิ่นใบยังได้เพิ่นใส่เบิดนี่ไอ้เมียนเมียนเข้าไปไว้ในกระตา
ไม่ต้องห่วงสูตร Luk Esan ใส่เบิดครับผม
อันไอ้อันอันนี้พ่อเมียนเขาไว้ก็เสียงเพิ่นในเด้อ
เอ อเดี๋ยวให้ไหนให้เจ้าของพื้นที่เพิ่นซิมครับเต็ม
นั่นเห็นบ่นั่นเพิ่นจับอันนี้ได้เพิ่นใส่เบิดนี่ นั่นเห็นบ่นั่นเมียนอีหลีนั่น เพิ่นเพิ่นบ่ซิมไว้นี่นั่น อันก็ซิมก่อนก็ได้เดิครับผมมัน
โอเคเออโอเคครับให้มันได้ก่อน
อู้อย่าว่าบ่ทันได้เถอะ
ซอสปรุงรส <laughs> ตายถึงน้องเขาเบรกไปก่อนแต่ว่ากล้าปรุงแรงได้บ่ดินนี่
แม่เก็บฮาร์ดล็อก
ซอสหอย
ครับผม
เฮ็ด
นะเดี๋ยวลองสูตรผมเดี๋ยวให้
ซอสหอยก็คือน้ำหอย
ครับ
มันเมียนอยู่บ่
ซอสหอยก็คือซอสหอยไม่ใช่น้ำหอยนะ
น้ำ น้ำหอยจังไหนไอ้
เอา
ไม่เกี่ยว
คนละอย่างนี่
เออพี่ม่อนนี่บ่ซับซ้อน
น้ำน้ำหอยกับน้ำหอยดิ
เอา
อันนี้น้อยซื้อรถเดี๋ยวเขาใส่แบบสอง
สุดใส่สองเทียนเหรอเนี่ย
ไอ
ยังยังครับ
ใส่ตั้งแต่
ไอ
ยัง
ปรุงอัน
ไอมิวมา
เออใส่
นี้แล้ว
ชิมก่อนหมูเลย
เทียนเรียก
ไอ้ไอ้ปลาแดกปลาแดกครับ
ไอมิวมาชิมก่อนหมู
มันไว้สปาเกตตี้บ้านมันติใส่ปลาแดก
โอเค
เอาเพิ่นใส่ตัวอย่างไหม ถ้าเถียงคือจังความมั้ยยัง
นี่ครับแค่นี้พอครับผมเดี๋ยวรอเบิ้ง
เออแค่นี้พอ
ไก่อยู่พ่ออยู่
อ
บ้านสิว่าพ่อแต่เนาะก็แล้วเนี่ยใส่อีก
ืม
กินนี่เลย
มันซ้ำสองเทียอะไรแม่ตาแซบตาแซบอยู่ไหม
มาเดี๋ยวลองกันครับบัดนี้
ปลาดุกย่างไม่ต้องละ
อันพวกหน่อไม้กับบ่ช่วยผมหน่อยนะเนาะ
ปิดไฟให้นะปิดไฟให้นะ
กินเคียงเดียด ไปบอกความมาตีกับกูไป
โอเค
แม่บ้านในอ้วนเด้กำลังสมบูรณ์นี่คือ
ที่สุดแล้ว
บ่นี่ผมลองมึงครับคันมันเบียร์นี่ผมแตกก่อนหมู่เด้ครับ นั่นเห็นบ่
สูตรสูตรสูตร Luk Esan ครับผม ใส่บักนาวนี่มันสิเห็นเสียนเฮามันนุ่ม
ครับก็ได้ครับก็ได้
อ่า โอเคครับบัดนี้
อยู่ใส่ก็คือกัน
ไอ้ห้องไอ้ห้องไปเด็ดใบกะเพราลงมา
อยู่ใส่ก็คือกันเบิดเนาะ
เออลืมเลยครับผม
ครับใบกะเพราเด็ด
ใบกะเพรามา
ผมโม่เรียนซิเด้ครับว่านี่
บ่ลืมลืมไปเลยลืมไปเลย
แม่นอยู่ผัดขี้เมาตรงนี้ใบกะเพรา
ครับมามากินเมาต้องมีใบกะเพรา
อ้าวสิบ่ได้เปิดไฟอีกบ่ครับ
บ่ปิดบ่ต้องเปิดครับผม
ไม่ใบกะเพรานี่น้ำ
ครับ
ร้อนๆเส้นร้อนอยู่ก็มันก็
ร้อนมากผมบอกเลย
เหี่ยวของเพื่อน
โอ้ตายตาย
ไอ้ ไอ้เอาถึงกันเลย
มึงอันมึงส่งของกูเนี่ย
โอเค
เอาเลย จัดไปครับผม จัดไปเลยครับผม
เอาเลย
พ่อ
โอ้โห
เป่าน้ำเป่าน้ำมันห่อนเด้อ
โอ้ยมันเออ
เอาความจริงเลยเป็นไงเออ
โอ้ โพงเด้อ
ไอ้ลวกปากด้วยนะ
อุ้ยแต่ขนาดกุ้งตัวเดียวสุดยอดได้ว่างั้น
ไอ้ไอ้เอาใส่จานนั้นก็ได้นี่ จานห้องนี่
ฮ้อนครับ
โอ้โพงเด้อ
อย่าไปจุ่มอีกเออเป่าเลยเป่าให้มันเย็นให้มันเย็น
โอ้โพงโพงเนี่ยได้กับโพงคำนี่
นี่ครับให้น้องแบบหางที่สุดซิมให้เบิ่งก่อนเลย
โอ้ย
ก็บ่ลองเปิดพัดลมมันหน่อยมาผมว่ามันสิเย็น
เสียมิวครับผม
หน่อยหนึงดิ หมอเวท
เย็นแล้วเอาเลย
เอ่อหมอแบตอยู่ไทยเจริญ
หนึ่งสอง
บ่ยังหมอแบตไทยเจริญมันขายจักรยานขายหมอแบต
ห้ามค่าย
ไอ้
ซุมื้อ
ใส่มึงเอา
สูตรเลยเลยเบิดเลย
สิไปซื้อไม่เห็นหยังเอาน้ำเพิ่นนี่แหม่เข้ามา
เป่าก่อนใจเย็น
โอ้โห
เออเป่าก่อน
ตัวผู้ซื้อก็ออก
เออมัน
เป่าก่อนครับเป่าก่อน
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
มันบ่แม่นออกดอกมันสูตรบ่ถูกหม่องมัน
เออไม่ต้องห่วงไอเห็ดนะ นะครับ
โว้
โอ้ย
เอาเลยมาที่ไหนเอา
กำลังสิดีเลย
นาย นายอายกูเด้
กำลังสิดีแล้ว
คือมันเจอจังหวะหยุมขึ้นนี่แหละ
ไม่ไหวเลย
หักแพงกัน
ไอ้ไอ้ไอ้ห้ามกินจานเด้
ห้ามเครียดกัน
ให้ผมเป่าให้บ่
ยามเมายามเมาเขาบ่เครียดให้กันดอกยามเมาเว้าผิดหูกันก็บ่เป็นหยัง
ผมสิเป่าให้ซั่นดอก
เอา
ไอ้เป่าให้ก็ได้
บ่เป่าธรรมดาดิคันผมเป่านั่น
เอาเลยหนึ่งสอง
อ่ะ
บ่มั่นใจบ่มั่นใจ
หนึ่ง
อืม
เป็นไหนเอาความจริง
เป็นไดฮ้อน
เดี๋ยวเพิ่ง เสียบบ่ซั่นว่า
บ่ปากบ่จริงเลยบัดนี้
บ่ฝากก็จริงเลย
ใส่อย่างเดียวเลย
เรียบร้อย
อืม
พี่ซุปเตี้ยแบบนี้สิเสียบ
โอเค
ถ้าผู้ขายกินทั้งเสียบพี่ซุป
รู้ว่าผมจังไดว่าหั่น
เนาะ
เจ้าเจ้านี่
ทีนี้
เต็มปากเลยผมว่าหั่น
แต่ธรรมดาเนี่ยมันเห็นให้มันเย็นลงครับผม
กินเค้กมันไปอยู่ในเค้ก
กินสองคน
เอาพี่มนพี่มน
นี่มีมนอันนั้นอันนั้นบักเบียดครับ
โทษครับผมจำว่าได้ โอเคมาครับขออีกคำหนึ่งครับส่งท้าย
เปลี่ยนชื่อว่าเบียดได้คันครับผม
อันนี้เขากินสองคนเด้เขาบอกให้พี่เพิ่งกินน้ำ
พี่มุ่นเพชร
บ่ซ่าดอก
ไปยังคือว่าพี่พ่อจะนำถามเนี่ยว่าเพิ่นสิกินน้ำบ่
แม่นเพิ่นอยากบ่
ตอนยุ้มขึ้นนะนะที่แรกกำลังสิดีอยู่แล้ว
มาครับมาชิมครับผม
ไม่ไหวเลย
ไม่ไหวเลย
เราจะกินน้ำเสียบๆ
ตอนโน้ตก็ยังไม่เอาเนาะ
อื
เอาเลยสองคนเลย
ม เอาขอคำหนึ่ง
ขอบาย
โอ้
เอา
ไอ้เนื้อสัตว์ผู้ใดเนี่ย
กูตายกูตายกูตายมือกูตายมือกูตายมือ
เอาหาก่อน เสียเสียครับผมเสียชิม
นี่แม่นบ่
อืม
พรุ่งนี้ก็เจ็บ
ผมบอกเลยว่าสุดยอดมากเลยแซ่บปะ
บอกไปเผาศพพี่น้องของสิตาย
โอเค
เพชร
โอ้ยคนเดียวแรก
อาทิเพชรครับผมแต่ว่าสุดยอด
ใช่ไหมเพชร
มันโทรมาบอกไปเผาศพ
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
เผาบ่เผาเด้บ่ไปกับใหม่ที่เขา
บ๊ายบาย